สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาขออนุญาตทำคลิปอ่านไพ่ random เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อ พลังงานของเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน มีอะไรจะบอกคุณนะครับ เดี๋ยวมาดูว่านะครับท่านจะสื่อผ่านไพ่ยังไง เป็นพลังงาน random พลังงานรวมนะครับ อาจจะไม่ ตรงทุก คนนะครับ อาจจะตรงบางส่วนบางข้อความก็เป็นไปได้นะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ขออนุญาตนะครับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดครั้งนี้เป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็น guideline ให้กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อย และถ้าหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค ขอดู3ใบ ขอดูพลังงาน นะครับ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน หรือผู้ที่ ดูแลสถานที่ที่คุณอยู่ณตอนนี้เป็นยังไง ขอดู3ใบนะครับ พลังงานของท่าน เป็นยังไง โอ้โห ทรงพลัง ทรงพลังใบแรกเลย เป็นพลังงานที่ ทรงพลังเข้มแข็งนะครับ ปกป้อง สถานที่ปกป้องที่ดิน ปกป้องบ้าน ปกป้องที่ที่คุณอยู่ได้นะครับ เป็นพลังงานที่ ทรงพลังนะครับ เป็นพลังงานที่ เหมือนบุญบารมีเยอะนะครับ กล้าแกร่ง ประมาณนี้ เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่า คนสำหรับ มันดูเป็นที่เป็นพลังงานของ ความ เขาเรียกว่า พื้นที่ปลอดภัยอ่ะ ถ้าคุณอยู่ที่นี่นะครับ สถานที่ที่คุณอยู่อ่ะ คุณจะรับรู้ได้ถึงความอบอุ่น ความปลอดภัยนะครับ มันเหมือนกับ เป็นพื้นที่ลี้ภัยของทั้งกายและใจของคุณน่ะ ท่านดูแลปกป้อง ทุกคนที่อยู่ใน พื้นที่ นะครับ ใครที่อ่อนแอ ใครที่รู้สึกว่า ข้างนอก ที่ไปเผชิญมานะครับ มันหนักหนา มันเหน็ดเหนื่อยนะครับ แต่พอเราคุณเข้ามาอยู่ในบ้านของคุณ ในที่ดินของคุณ ในพื้นที่ที่คุณอยู่อาศัยอ่ะ เหมือนคุณได้รับการปกป้อง ได้รับการโปรเทคนะครับ ท่านพร้อมจะปกป้องดูแล เยียวยานะครับ ให้คุณรู้สึกสบายตัวสบายใจ นะครับ ปกป้องทั้งพลังงานที่ กระทบถึงคุณนะครับ ปกป้องทั้งทางกายภาพของคุณ นะครับ ทรงพลังมากๆเลยนะครับ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนของคุณ โอเค ขอดูว่าท่านมีอะไรอยากจะบอกคุณ 5 ใบ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน หรือผู้ที่ดูแลสถานที่ของคุณ ที่คุณอยู่อาศัย มีอะไรอยากจะบอกคุณผ่านไพ่ 5 ใบไหมนะครับ เมามาย ผู้เป็นแม่ หนักหัว แข็งนอกออกอ่อนใน พลุแตก สิ่งที่ท่านอยากจะบอกนะครับ มันเหมือน เป็นการพูดผ่านไพ่นะครับ ถึงคนที่เป็นแม่นะครับ หรือคนที่กำลังคิดอะไรเรื่องลูกอยู่นะครับ ขอให้คุณ นะครับ อย่าจมอยู่กับ สิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ คุณ ไม่จำเป็นจะต้องเก็บทุกอย่างนะครับ ไว้ภายใน นะครับ ไม่ คือท่านเห็นใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับ ด้วยความรักของความเป็นแม่ ด้วยความรักของความเป็นครอบครัว นะครับ อยากให้คุณนะครับ เขาเรียกว่า รู้สึกยังไงก็แสดงออกไปอย่างนั้นนะครับ เมื่อคุณ ข้างในคุณอ่ะ มันเศร้าหมอง หรือมันไม่สามารถที่จะแสดงออกมาได้อ่ะ วันหนึ่งมันก็จะระเบิดนะครับ มันจะเก็บไว้ไม่อยู่ มันจะอัดอั้น มันจะสะสมนะครับ ขอให้คุณน่ะ เข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ เข้าใจ ท่านก็เข้าใจคุณในฐานะของผู้เป็นแม่ นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเรื่องอะไร แต่อ่านตามหน้าไพ่แล้วมันเป็นประมาณนี้นะครับ บางครั้งการซ่อนความเศร้าไว้ภายในนะครับ และใส่หน้ากากของความเข้มแข็ง มันไม่ใช่คำตอบ นะครับ มันไม่ใช่ความสบายใจหรือทางออกที่ถูกต้องของคุณ นะครับ มันเป็นความสะสม มันเป็นความอัดอั้นนะครับ ขอให้คุณ เห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ เยียวยาตัวเองนะครับ นั่นก็คือการฟังเสียงของภายในนะครับ ไม่งั้นวันหนึ่งถ้ามัน เก็บสะสมไว้จนมันเกินอัตราเกินลิมิตเนี่ย ตัวคุณเองนั่นแหละจะลำบากนะครับ ท่านเป็นห่วงเรื่องนี้ นะครับ โอเค ขอดูลายสื่อไทย ขอดูสำรับนี้หน่อยนะครับ 5 ใบ มีอะไรจะบอกเพิ่มเติมอีกไหมนะครับ มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมอีกไหม รุนแรง พังทลาย แนบเนียน อุดมสมบูรณ์ แล้วก็เชื่อมต่อ สิ่งใดนะครับ ที่มันจะต้องเกิด นะครับ หรือที่มันจะต้องระเบิดออกมาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ความผิด มันไม่ใช่ความเลวร้ายสำหรับคุณนะครับ คุณรู้สึกยังไง คุณก็ฟังเสียงของหัวใจ คุณอยากจะกรี๊ด คุณอยากจะร้องไห้ คุณอยากจะทนไม่ไหว คุณไม่จำเป็นจะต้องปิดให้มันแนบเนียน คุณไม่จำเป็นจะต้อง แสดงด้านอื่นที่ไม่ใช่คุณ ไม่ต้องสร้างเปลือกขึ้นมานะครับ ขอให้คุณนะครับ กลับมารักตัวเอง กลับมาฟังเสียงของหัวใจ นะครับ ท่านรู้ว่าบางอย่างนะครับ มันปั่นป่วนนะครับ มันอยากจะแสดงออกมา แต่มันต้องถูกเก็บ นะครับ ด้วยอะไรบางอย่าง คุณ ไม่จำเป็นจะต้องผลักไสหรือไล่หนี นะครับ หากคุณนะครับ ไม่สบายใจ คุณไม่รู้จะปรึกษาใคร ไม่มีใครที่จะ พูด เอื้อนเอ่ยออกมาได้ ไม่มีใครที่คุณกล้าที่จะ เผยสิ่งที่คุณเป็น เผยความจริงของคุณได้ ขอให้คุณ พูดมันออกมา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือนนะครับ หรือผู้ที่ปกปักรักษาสถานที่คุณ ท่านอยู่รอบคุณ ท่านฟังคุณอยู่ หรือคุณสามารถพูดกับครุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้นะครับ องค์เทพที่คุณนับถือ หรือคุณพูดกับจิตวิญญาณของคุณก็ได้ นะครับ เป็นการยอมรับ เป็นการรับฟังเสียงจากภายใน นะครับ ทุกสิ่งที่คุณเอื้อนเอ่ย คุณอาจจะเหมือนพูดอยู่คนเดียว แต่พลังงานนะครับ แต่พลังงาน รับรู้ได้ถึงสิ่งเหล่านั้น รับรู้ได้แม้คุณจะไม่พูด นะครับ สภาวะที่คุณแสดงออกมา คลื่นพลังงานที่คุณปล่อยออกมา ท่านรับรู้ได้หมด นะครับ โอเค งั้นขอถาม นะครับ บางคนอาจจะมีในใจว่า บุญที่ทำ พลังงานที่แผ่ออกไป น้ำที่กรวดนะครับ สิ่งที่อุทิศนะครับ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน หรือผู้ที่ดูแลปกปักสถานที่ของคุณได้รับหรือไม่ นะครับ และท่านมีความเห็นยังไงเนาะ ขอ5ใบนะครับ บุญที่ทำ บุญที่แผ่ บุญที่อุทิศนะครับ ท่านได้รับหรือไม่ ขอ5ใบนะครับ บุญที่ทำ โอ้ เห็นไหมครับ Angel ขึ้นมาเลย ไพ่นะครับ บอกว่า คือท่าน น่ะ อยู่และเห็นทุกการทำ ทุกการ ทำความดีของคุณ ทุกความเป็นไปของคุณ สิ่งที่คุณทำ ที่คุณอุทิศ หรือที่คุณแผ่ถึงอ่ะ มันเป็นการเหมือนซ่อมแซม เยียวยา นะครับ เปิดทาง นะครับ เป็นการ ทำให้สิ่งที่มัน เขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนได้รับการฟื้นฟูอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ เป็นพลังงานของ เนี่ย ของบุญ เป็นพลังงานของความสว่าง ของแสง ของ Angel แล้วก็ไม่ได้ได้คนเดียวด้วยนะ ไม่ได้พลังงานเดียวด้วย ได้กันหมดอะนะครับ ได้หลายดวงจิตดวงวิญญาณ ไม่ใช่แค่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน หรือผู้ที่ดูแลปกปักรักษาที่ที่คุณอยู่อาศัยนะครับ เป็นพลังงานที่ หลายมิติหลาย ตัวตนนะครับ เดี๋ยวขอขยายใบสุดท้ายหน่อยใบที่ 43 ว่าคืออะไรนะ ขอขยายใบที่ 43 ใบหนึ่งนะครับ ขอขยายใบที่ 13 นะครับ กำลังจะบอกว่า หากคุณนะครับ มีหัวใจที่เหมือนเศร้าหมองนะครับ มีหัวใจที่มัน เขาเรียกว่าที่มันทุกข์อยู่นะครับ มันอาจจะเป็น กรงหรือเป็นเส้นบางอย่างที่มันปิดกั้น นะครับ บุญไม่ให้มัน เขาเรียกว่าอะไร ไม่ให้มันไปได้เท่าที่ควรนะครับ ถามว่ามันไปได้ไหม มันไปได้ รับรู้ได้ไหม มันรับรู้ได้ เขาได้รับไหม ได้รับ แต่นะครับ ทุกครั้งที่เราจะอุทิศหรือทำอะไรนะครับ ขอให้คุณเนี่ยกลับมาเห็นใจตัวเองก่อนว่าสภาวะใดเกิดขึ้น มันมีความ อึดอัด อุดตัน เศร้าหมอง หรือเป็นพลังงานใดหรือเปล่า เราไม่ได้ทำบุญนี้หรือแผ่บุญนี้ด้วย เพราะเราอยากจะหนี อยากจะหลุดจากความทุกข์หรือเปล่านะครับ เราทำในสภาวะของความเบา ความโปร่ง โล่งเบาสบาย อยากจะเป็นผู้แบ่งปัน อยากจะเป็นผู้ให้ นะครับ หรือเปล่า มัน เรื่องพลังงานนะครับ สภาวะจิตใจความรู้สึกของคุณณเวลานั้นมีผลกับพลังงานที่คุณแผ่ออกไปนะครับ อันนี้เป็นข้อความฝากถึง นะครับสำหรับใคร นะครับ โอเค แต่ถามว่าได้รับไหม ได้รับ เขามายืนยันเนาะนะครับ แล้วก็เป็นทริคว่าตอนที่คุณ แผ่ออกไป คุณ ให้ออกไปเนี่ย ให้ดูสภาวะจิตใจด้วยว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค ขอดู 10 ใบหน่อยนะครับ Celtic Cross 10 ใบ Celtic Cross เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน หรือผู้ที่ดูแลสถานที่ของคุณนะครับ ที่คุณอยู่อาศัยมีอะไรจะบอก 10 ใบนี้นะครับ มีแต่ไพ่เพื่อโป๊นะครับ ไพ่นะครับ10ใบมีอะไรจะบอกคุณเนาะนะครับ มันเหมือนกับก่อนหน้านี้นะครับ สิ่งที่มันเป็นพันธะสิ่งที่มันเป็นบ่วง ที่ยึดติดคุณไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะครับหรือพลังงานมืดดำใดนะครับ อาจจะรวมถึงเรื่อง กามตัณหาหรือใดๆก็ตามนะครับที่เป็น เหนี่ยวรั้งคุณเอาไว้เนี่ย เหมือนตอนนี้ตัวตนของคุณพลังงานของคุณมันเคลียร์ได้นะครับ1ดาบมันตัดได้นะครับ มันเหมือนกับคุณกลับมาเป็นแสงอีกครั้งหนึ่งคุณกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานของความ รื่นเริงความแฮปปี้ความหลุดพ้นนะครับ หรือคุณอาจจะได้รับการปลดปล่อยได้รับการเคลียร์นะครับจากกลุ่มทีมของคุณก็ได้เช่นกัน นะครับในอนาคตอันใกล้สิ่งที่กำลังจะเปิดออกสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง มันเป็นสิ่งที่ อาจจะมีคนรักเข้ามาหรืออาจจะเป็นพลังงานของคู่เข้ามานะครับ เป็นทางเลือกอะไรบางอย่างเข้ามานะครับ The Lover หมายถึงเรื่องของ ทางเลือกได้เช่นกันนะครับเป็นพลังงานที่คุณจะได้เลือกสิ่งที่มันคู่ควรกับคุณ นะครับ มันเป็นวัฏจักรที่มันเปลี่ยนแปลง นะครับ โอเคงั้นผมจะขยายนะผมจะขยาย The Lover ใบหนึ่งนะครับขอขยาย The Lover ใบหนึ่งนะTemperance มันเป็นทางเลือกทางแยกนะครับทางที่คู่ควรของคุณที่มัน เป็นทางที่มันยกระดับขึ้น นะครับ มันเป็นทางที่ยกพลังงานของคุณขึ้นเปลี่ยนแปลงพลังงานของคุณขึ้น นะครับ ไปอีกเลเวลหนึ่งไปอีกระดับหนึ่ง แล้วมองว่ามันเป็นของที่เป็นของเก่าของเดิมคุณน่ะเป็นพลังงานที่คุณ อาจจะได้รับมอบเพื่ออะไรบางอย่างเพื่อเส้นทางของคุณเพื่อการต่อยอดการไปข้างหน้าของคุณเนี่ยมันเป็น The Magician นะครับ เป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าคุณมีครบพร้อม ศักยภาพของคุณนะครับ แล้วมองว่าเป็นเรื่องของพลังงานนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของตาที่3ญาณหยั่งรู้นะครับ การเปิด การเชื่อมต่อมิติต่างๆนะครับญาณหยั่งรู้ของคุณเนี่ยมันมีการยกระดับเพื่อ ใช้ในภารกิจเพื่อใช้ในเส้นทางเพื่อใช้ในการงานของคุณ นะครับ สิ่งที่คุณจะทำ มันเหมือนกับตอนนี้ สิ่งที่เป็นโซ่ตรวนของคุณเนี่ย นะครับมันหลุดออกมันคลายออกนะครับมันถูกเคลียร์ เพื่อให้ศักยภาพของคุณพลังงานของคุณเนี่ยมันเปิดออกมันเชื่อมต่อมันได้ใช้อย่างเต็มที่มันได้กลับมาเป็นคุณนะครับเพื่อเริ่มเส้นทางเพื่อทำภารกิจของคุณ ประมาณนี้เนาะนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคสุดท้ายนี้หากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอพลังงานดีๆแล้วก็วันดีๆอยู่กับทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ